ร้อนอ่ะ
เท่าไหร่จ้าน้องสาว
เท่าไหร่เท่าไหร่อะไรของมึงมึงเป็นอะไร
ผู้หญิงสาธารณะแบบมึงอะ แต่งตัวก็โป๊ มึงก็ต้องออกมาขายผู้ชายแล้วดิ
นี่มึงพูดอะไรของมึงเนี่ย
ทำเป็น innocent ไปได้ มึงรู้ไหม ว่ารูปมึงอะหลุดว่อนเน็ตไปหมดแล้วเว้ย ทุกสัดส่วนของมึงอะ กูเห็นมาหมดแล้ว ยังจะมาทำเป็นเล่นตัวอีกโอ้ทุยกูยัง
ฮะ รูป
รูปอะไร
ก็รูปพวกนี้ไง ดูดิ แต่ละรูป เด็ดๆทั้งนั้นเลยว่าโอ้โห
เฮ้ย เดี๋ยวนะมึง อันนั้น ผู้หญิงที่อยู่ในเว็บ ที่เราดูเมื่อเช้าไม่ใช่เหรอวะ
ใช่จริงๆด้วย ผู้หญิงสมัยเนี้ยช่างกล้าเนาะ
แต่ก็ดีกูชอบดูอ่ะ สมองมันอ่ะก็คงคิดว่า ได้เงินก็พอแล้วมั้ง
ถ้าน้องพร้อมเมื่อไหร่ ก็มาหาพี่ได้เสมอนะ
แก แต่นี่รูปมันไม่ใช่รูปฉันนะฉันไม่เคยถ่ายรูปแบบนั้นสักนิด
ฉันเข้าใจแกฉันเข้าใจ
แต่ ในรูปทำไมหน้าเหมือนฉันเดะเลยวะ
ฉันก็ไม่รู้ว่า เอางี้ฉันว่าเรากลับบ้านกันไปก่อนปะ ปะ
โอ้ย โอ้ย
อาแกดื่มน้ำก่อนนะ ใจเย็นใจเย็น
ทำไม ทำไมฉันถึงมีลูกที่ไม่เอาไหนแบบแก
บริษัทของผมไม่ต้องการผู้หญิงอย่างคุณ ผมไล่คุณออก
สมองมันอ่ะก็คงคิดว่า ได้เงินก็พอแล้วมั้ง
ไม่เป็นไรนะแก
แก แต่ในรูปมันไม่ใช่ฉันจริงๆนะ โอ้ยใครมันมาแกล้งฉันเนี่ย
ใจเย็นแกใจเย็น เราต้องรู้ให้ได้ว่าใครเป็นคนทำ แกลองคิดดูดีๆสิว่าช่วงเนี้ยแกมีเรื่องกับใครบ้าง มีใครที่ไม่พอใจแกหรือเปล่า
มันต้องเอารูปฉันไปตัดต่อแน่ๆเลย แสดงว่ามันต้องไม่พอใจฉัน แล้วมีฉันเป็นเพื่อนในเฟซ ก็มีอยู่คนเดียว นัด ต้องเป็นนัดแน่ๆเพราะมันเคยมาบอกชอบฉันแต่ว่าฉันไม่ชอบมัน มันเลยหาว่าฉันเล่นตัว ต้องเป็นมันแน่ๆที่เป็นคนทำ ฉันต้องไปคุยให้รู้เรื่อง
อุ๊ยเดี๋ยวแก ใจเย็น เราต้องหาหลักฐานให้ได้ก่อนขืนแกไปตอนเนี้ยมันต้องไม่ยอมรับแน่ๆ อืม งั้นเอางี้ ต้องขอโทษด้วยนะคะ ฉันไม่ทันได้ระวังตัว
อ๋อ ไม่เป็นไรครับ ให้ผม พาคุณไปหาหมอไหมครับ
อ๋อไม่ค่ะ ฉันไม่ได้เป็นไร
อ๋อถ้างั้น ผมขอไลน์คุณไว้ได้ไหมครับ
เออ
อ๋อผมก็แค่ขอเผื่อไว้ครับ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นอะไรขึ้นมาจะได้มีช่องทางติดต่อผมไงครับ
อ๋อ ค่ะ เรียบร้อยค่ะ
ผมเพิ่มไปแล้วขอบคุณนะครับ
ค่ะ งั้น ฉันขอตัวก่อนนะคะ
ครับ
เหยื่อติดเบ็ดแล้ว